คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมนะครับกับช่อง My Army ครับผมโอเคมาวันนี้เรามากันในรอบเที่ยงนะสำหรับช่วง Lucky Time ครับใน เช้าวันเสาร์วันหยุดแบบนี้ครับเดี๋ยวให้ดูในกลุ่ม Lucky Time ก่อนนะครับ อ่าสำหรับในรอบเที่ยงนี้ครับพี่ดอนดึงดาวนะครับเป็นคนแจ้งมาก็ พี จี สี่เกม พี พี สี่เกมแล้วก็โจ๊กเกอร์อีกสี่เกมตามนี้นะครับผม อ่าแต่วันนี้ครับเพื่อนๆครับขอไม่จัดในช่วง Lucky Time แล้วกันไม่ขอขอไม่จัดเกมในช่วง Lucky Time แล้วกันครับวันนี้ว่าตั้งใจว่าจะพาเพื่อนๆไปลองเกมนี้ครับผม Egypt Book นะอ่ะว่าหลังอัปเดตมาแล้วก็ ตั้งแต่หลังปีใหม่มาแหละอ่ะยังไม่ได้เข้าไปลองเล่นเลยนะสำหรับเกม Egypt Book ครับไม่รู้ว่า หลังปีใหม่มาด้านในมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆครับก็ถือโอกาสไปลองให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมโอเคก่อนจะรับชมกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ย้ำว่ารับชมกัน เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปเจอกันในเกม Egypt Book เลยครับ อ่ะมาครับเพื่อนๆครับอยู่กันในหน้าเกม Egypt Book นะครับเพื่อนๆครับกับรอบนี้นะทุน สองพัน บาทครับผมถึงจะไม่อยู่ในช่วง Lucky Time ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา ถือว่ามาลองให้ดูแล้วกันนะหลังปีใหม่มาเรายังไม่ได้ลองเกมนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ มานี่ได้ทุนมาจากเมื่อวานนะ เอามาต่อยอดกันหน่อยครับ มาเดี๋ยวเราลอง เริ่มกันที่เบ็ดสิบบาทแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ วายมาโอเคลายโอเคอยู่ครับผม มาเปิดแรกไปก่อนครับ ตัวเลือกลึกลับเหมือนเดิมนะครับผม เราจะไม่ เราจะเน้นการสุ่มนะ ถือเป็นการเช็คดวงมาด้วยครับอุ้ยมาว่ะตานบนครับล่างว่าไงเพื่อน โอ้โห ไอ้เหี้ย เหมือนจะดี แม่งได้คูณหนึ่งครับผม อ่ะไม่เป็นไรครับดียังดีที่เราได้เอ่อ จำนวนหมุนมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้ามีคอมโบหน่อยก็น่าจะรอดอยู่นะโอเคมาครับงูโหเสียดายคูณน้อยนะอุ้ยคาถาสองมาแล้วเพื่อนครับวายตั้งสองแถว สิบ เสียดายคูณน้อยว่ะอุ้ยเสกต่อโอ้โหมาสามร้อยครับ โอ้โหถ้ามาแบบนี้ เนี่ยถ้ามันมาแบบทุกไม้แล้วแบบคอมคอมโบ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับมีลุ้นนะ เอามาคูณเจ็ดครับ เสกอีกสิ โอ้โห โอ้โหถ้าหยุดแบบนี้ลำบากนะ วายมาครับ ได้เคต่อโอเคสวยเพื่อนครับเก็บคูณก่อนนะครับผม มาคูณสิบเอ็ด อีกเจ็ดหมุนครับ มีโอกาสลุ้นอยู่นะขอเสกแบบเต็มแผงอ่ะ น่าจะได้อยู่นะได้เรื่องอยู่นะ อีกสี่หมุนครับ โอเคอย่างน้อยก็ไม่ขี้เหร่ว่าได้ทุนคืนก็ยังดีครับ โอ้โหวายมาเบาๆครับเจ็ดสิบแปดบาท โอ้โหหมุนสุดท้ายครับ โอ้โห อ่ะโอเคครับรอบแรกครับได้มานิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะดีกว่าขาดทุนครับผม ถือว่าเปิดเลิกมา ได้ ไม่น่าเกลียดแล้วกันนะ โอ้โหดูลายข้างนอก เมื่อกี้ซื้อถ้า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรตัวคูณเราเยอะนี้ก็น่าจะ ได้เยอะกว่านี้นะครับเสียดายเรามาได้เริ่มคูณหนึ่งนะ เอามา ลึกลับอีกสักหนึ่งรอบครับ รอบนี้ยังไง เอ้ยตันอีกครับล่างยังไงเพื่อนไม่เอาหนึ่งนะเพื่อนสวย โอ้แบบนี้ยาวๆครับเริ่มมาก็คูณสิบโอเค มาแล้วอีกสิบเก้าหมุนด้วยครับ ขอแค่คอมโบมา โอ้โหมาครับตัว เค คูณสิบสาม คิว หืมเสียดาย ไม้กางเขนก็ได้นะครับที่จริง คาถามาปุ๊บเสกโอ้โหไม่เสกครับ เอามาคูณสิบสี่ครับเพื่อนๆครับ สิบห้าสวยเพื่อนโอเคได้อยู่เจเอ้ยเอาว่ะคิวมา โอ้โหสิบต่อครับ ไหลแล้วแบบนี้ครับ อือ แล้วคูณสิบเก้าไปแล้วครับยังเหลืออีกสิบห้าหมุนครับโอ้ไม้นี้ผมว่า น่าจะได้เรื่องครับเพื่อนๆครับ โอเคได้อยู่เพื่อนขอ โอเคได้เจครับต่อไหม มา ไอ้เหี้ยคูณยี่สิบสองครับอีกสิบสามหมุนครับแล้วทุกไม้แทบจะคำนวณทุกแทบทุกไม้นะ เจ โอ้โหสวยครับ Y อีกแล้วได้ไหม ได้สิบครับ K มา Q โอ้โหเสียดายแม่งไปลงช่องหลังครับ เอามาคูณยี่สิบห้าครับโอ้โหอีกสิบสองหมุน ตอนนี้ ได้ทุนคืนมาเรียบร้อยนะครับกำไรอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทนะ เอาเฮ้ยอย่าว่าวสิวะเพื่อน โอเคได้เคมาสองร้อยครับขอคิวช่องหนึ่ง โอ้โห เอามา คูณยี่สิบหกครับ อีกหกหมุนนะ Y รวบมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบครับ มาอีกคาถาช่องสามสวยโอ้โหหนึ่งพันครับ โอ้โหเนี่ยเพราะมันคูณเยอะไงเพื่อนๆครับนี่ไปยี่สิบเก้าแล้วครับอีกห้าหมุนครับขออีกสัก หนึ่งชุดแล้วกันนะ สี่พัน กลมๆเพื่อนๆ โอ้โหอีกสองหมุนสุดท้ายครับเสกสักรอบสิ หมุนสุดท้าย โอ้ยตาเรียบร้อยครับหนึ่งพัน มาอีกครับได้ไหมวายเชื่อไหม ได้เคอีกโอ้โหเก้าร้อยครับ โอ้โห เป็นไงบอกแล้วไม้นี้ต้องมาครับเพราะว่า มันคำนวณแทบจะทุกไม้นะครับเพื่อนครับ โอเคได้มา สี่พันหกร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับผม เอาว่ะ มา เริ่ม เริ่มไปในทิศทางที่ดีครับมาเดี๋ยวลองขยับเบ็ดกันหน่อยครับ ขอแบบ เมื่อกี้อีกสักชุดแล้วเราจะเลิกนะเพื่อนๆครับ เอามาลึกลับเหมือนเดิมนะครับผม โอ้โหห้าเปิดมาชิบหายแล้วเพื่อนครับขอไม่เอาหนึ่งนะเพื่อนโอ้โห แล้วพอขยับเบ็ดแล้วทุกทีเลยครับ งานงอกหรือเปล่าโอ้โหลายได้อยู่ มาไหมเพื่อนโอ้โหชิบหายแล้วเพื่อนครับ ยังไง อีกสองครับ โอ้โหกูว่าแล้วไง นั่นไงเพื่อนครับ โอ้ยห้าสิบบาทแม่งเอ้ย สองพันไปก่อนเลยครับ อ่ะ อยู่ๆเข้าเนื้ออีกแล้วกู นะ เอามาลึกลับอีกรอบครับแบบเมื่อกี้ไม่เอานะขอเถอะกูไหว้แหละ ดวงเหมือนจะมาแล้วเนี่ยมึงอย่าเพิ่งมาขัดโอ้โหสิบสี่ครับได้อยู่กลางๆนะไม่เท่าไหร่ขอไม่เอาหนึ่งโอเค อ่ะมา คูณสิบครับ กับอีกสิบสี่หมุนนะครับเบ็ดนี้เบ็ดสามสิบนะ คำนวณเสกมาเจโอ้โหเบา สิบต่อครับ เอว่าไง เอ้ยโห สองพันแปดร้อยครับ โอ้โห สามพันครับไม้นี้ โอ้โหทำไมมึงไม่มาตอนแบบคูณสามสิบวะมึงเอ้ยกูบอกเลย อุ้ยเสกต่อครับอือหือขยันเสกเพื่อน โอเค มา แปดร้อยครับอีกสิบเอ็ดหมุนครับคูณสิบห้านะ โอ้ถ้ามาขึ้นไปถึงคูณสามสิบแบบเมื่อกี้น่าจะกรี๊ดอยู่นะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าเราเล่นไปรอบนี้เบ็ดสามสิบค่อนข้างจะ เยอะอยู่นะ โอเคได้ เอ ต่อครับ คูณสิบแปด เอาว่ะ เอามาอย่างน้อยได้ทุนคืนมานะครับที่เสียไปนะกลับมาที่ หกพัน นะครับผม ยังเหลืออีกแปดหมุนนะ มาต่อเพื่อนขอเสกอีกดิ มาครับอีกสามร้อยสี่สิบมาต่อคิว สวยเพื่อนอย่าเพิ่งหยุดโอ้โห เอาวะมาครับ เจ็ดพันห้าร้อย ครับโอ้โหยี่สิบเอ็ดอีกหกหมุนครับโอ้โหมีลุ้นหมื่นหรือเปล่าครับวันนี้ รอบนี้ครับ โอ้โหเงียบ เฮ้ยเงียบ เสกมาโอ้โหเย้ยนึกว่าเสกตามาครับเพื่อนๆครับ โอ้โหหกไม้สุดท้ายไม่จ่ายเลยครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับเรา พอดีกว่านะ รู้สึกว่ามันเริ่มจะไม่ค่อยจะจ่ายแล้วนะครับเมื่อกี้ยังดีที่ได้คืนมานะครับผมโอเคผมหยุดไว้ที่ อ่า เจ็ดพันห้าร้อย แล้วกันทุ่นๆกลมๆเหมือนเดิมนะครับนะสไตล์ สไตล์ไมอามี่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าในรอบนี้ก็ พอดีกว่าครับเดี๋ยวเก็บทุนไว้ต่อในรอบเย็นดีกว่านะว่าจะไปหาเกมในค่ายอื่นเล่นกันหน่อยครับว่าช่วงนี้รู้สึก พี จี นะก็จะ แข็งๆหน่อยเออเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไปเล่นค่ายอื่นดูบ้างดีกว่าเดี๋ยว ว่าจะไปลองชวนพี่บัง ไป collab กันหน่อยนะโอเคยังไงก็ฝาก ติดตามมาด้วยแล้วกันนะว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับโอเคสำหรับในรอบนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ สำหรับในคลิปต่อไปก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันสำหรับในรอบนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย ครับผม